สวัสดีจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็เห็นหลายๆคอมเมนต์แล้วว่า อยากเห็นว่าน้องนุชน่ะนอนจังใด อันนี้สิบอกเลยว่า <laughs> ก่อนที่แบบว่าสิเฮ็ดพ่อสิเฮ็ดเฮือนใหม่ของพ่อนุชนอนนี่เลยจ้า มองเห็นธรรมชาติได้สามร้อยหกสิบองศาตอนกูตื่นมาบางทีไก่อยู่บนหัวกู ให้แต่มาขี่ใส่หัว
ทำไมอยู่ๆมานอนเป็นอย่างนี้ได้ครับ
เอ่อตอนแรกนอนในบ้านค่ะ แรกๆอะในบ้านมันมีฝุ่นเยอะ เราก็ออกมานอนเล่นๆตรงนี้พ่อเลยคิดว่าเรานอนได้แหละพ่อเลยพังบ้าน พอพังบ้านเราไม่มีที่อยู่เลยต้องมาอยู่นี่
นี่ก็อยู่
ดีจ้าทุกคนแต่ว่าตอนนี้นุชนั่งอยู่เทิงบ้านใหม่ของพ่อแล้วนะจ้าค่ะ หลายปีเนาะกว่าสิแบบมีโอกาสได้สร้างบ้านก็คือว่าบ่คิดเลยว่าสิมีโอกาสได้สร้างบ้านถึงมันจะเป็นหลังเล็ก ๆ แล้วก็ยังบ่แล้ว ตอนนี้ก็ภูมิใจเด้ แต่ว่ามุมที่นุชมักที่สุดในบ้านเนี่ยก็คือมุมระเบียง เพราะว่านุชเน้นก็พอแหลกๆว่าสร้างเฮือนอ่ะขอมุมระเบียงไว้นั่งกินเบียร์ได้บ่ นุชก็เลยสิไปหาแนวมาตกแต่งระเบียงให้มันเป็นตะนัง นุชคิดว่ามันยังมืดอยู่เดี๋ยวสิไปหาไฟระเบียงมาใส่นี่สวยๆสวยๆแต่ว่าแถวเนี่ยมันบ่ค่อยมีขายปานใดก็เลยคิดว่าเดี๋ยวสิเข้าอุดรไปเบิ่งอยู่ บุญถาวรเพราะว่านุชไปเบิ่งมาใน YouTube เนี่ยไฟของงามแห้งมีให้เลือกแบบบักหลายนุชอยากได้ไฟโคมแบบวินเทจวินเทจแน่มาตกแต่ง เดี๋ยวไปดูกันค่ะทุกคน ผู้ใดเฮ็ดบ้านใหม่แล้วก็อันอยากได้ไฟงาม แถวบ้านเฮาบ่ค่อยมีเนาะ
แม่นครับ
อุ้ยหล่มละลายมื้อนี้ล่ะเว้าซื่อๆซะ อุ้ยบ่แพงเลยล่ะ หมื่นเดียวนึงบ่แม่นบ่แม่น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
อืม
ดูใช้พอร์ตก็สมาร์ทโฟน
นึกว่าต้องเป็นเลื่อนเสียงเหมือนกันเนาะต้องใช้เยอะขนาดนั้น
อืม บอจ้ะ ตั้งแต่หลักพันค่ะตัวนี้มีตั้งแต่หลักพันขึ้นไปค่ะ รับประกันสินค้าให้ด้วยค่ะตัวนี้
นี่เว้าเล่านะเพิ่นเพิ่นก็รู้เรื่องอยู่เด้อล่ะ
อุ้ยบ่ได้จ้า
ก็ดูดอนนะคะ
เพื่อนเฮากับสี เอาจักแปดอันบ่
เออ
พี่จ๋าเอาแบบนี้แปดอันจ้ะ
อันนี้ เอาเอาไฟไปด้วยไหมคะเป็นแสง warm หรือว่าแสงขาวเนี้ยค่ะอยากได้
เอาฉันอยากได้แสงวอร์มเธออยากได้สว่างเหรอ
แบบสว่าง
เสียงวอร์มเป็นเป็นแบบใดครับเสียงวอร์ม
แสงว่างจะเป็นนวลๆค่ะจะเป็นออกแสงแบบนวลอบอุ่นค่ะถ้าแสงขาวมันจะแบบสว่างสว่างเลยจ้ะแสง
นี่ดิ เอาแสงวอร์มซ้ำจะงาม
เออเสียงวอร์ม
มันจะกินเบียร์แซ่บคือที่ว่าเขาอยากแต่งระเบียงนี้เพื่อการนั่งชิลกินเบียร์
สลัวสลัวนะครับ
สลัวสลัวแมนจ้ะ
นะคะ
อ๋อสลัวสลัว Lighting at Home บ้านท่านประธาน ก็สวยงาม สวยงามตามแบบฉบับครับ วันนี้มีปรัชญาแบบเบาๆนะครับ แสงสว่างทำให้เรามองเห็น เออ แค่นี้แหละครับ <laughs> ปรัชญาท่านประธาน